Fat Mapping การตรวจไขมันในร่างกาย หรือการรู้โครงสร้างไขมันในร่างกายของเรา เราจะรู้ว่าค่าการเผาผลาญในร่างกายของเราเป็นอย่างไรบ้าง ค่าไขมัน แขนซ้ายแขนขวาเป็นเท่าไหร่ ไขมันหน้าท้องเท่าไหร่
อ่า
กล้ามเนื้อเท่าไหร่ก็จะบ่งบอกเนาะเพื่อที่จะให้เราอะไปดูแลตัวเองได้หลังจากที่เราทำการตรวจ ส่วนมิติที่สองเราจะเรียกว่าเป็นการตรวจ ทรี ดี Shape เพื่อที่จะให้เห็นสัดส่วนของเราแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เพราะว่าในคนไข้แต่ละท่านเนี่ยแขนซ้ายแขนขวาไม่เท่ากัน
ครับ
ความ balance ในร่างกายไม่เท่ากัน ความพองความยุบในร่างกายของไขมันหรือสัดส่วนของเราไม่เท่ากัน เราอาจจะมองกระจกด้วยการดูแค่สองมิติของร่างกายของเรา ดูแค่ด้านหน้า ดูแค่ด้านข้าง แต่เราไม่สามารถมองจากด้านหลังได้ แต่การตรวจ Fat Mapping ของมิติที่สองนี้สามารถที่จะทำให้หมอ และตัวคนไข้มองเห็นได้ครบทุกมิติ สามร้อยหกสิบ องศาในตัวคนไข้เอง ส่วนมิติที่สาม คนไข้จะได้เห็นชั้นไขมันจริงๆของคนไข้แล้ว เราจะเริ่มมองเห็นชั้นไขมันที่อยู่ใต้ผิวของเราลงไป โดยการทำอัลตราซาวด์ชั้นไขมันของเรา
อ๋ออัลตราซาวด์ คนที่คิดว่าการดูดไขมันก็ดีนะแต่มันมีอันตรายไหมมันมีข้อควรระวังไหมถ้าแบบนี้อย่าไปทำนะครับจะไม่ดีกับสุขภาพอะไรเงี้ยมีไหม